อวานเหมือนชาติก่อน เปรียบ วันนี้เหมือนชาตินี้เปรียบพรุ่งนี้เหมือนชาติหน้าซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราพอจะ มองเห็นอยู่ ถ้าสรุปวางใจลงจากนี้เกิดความอายชั่วกลัวบาปขึ้นมา พยายามเว้นชั่วขึ้นมาพยายามสั่งสมสัมภารธรรมคุณงามความดีขึ้น นั่นพระพุทธเจ้าว่า เขาเริ่มมองเห็นฝั่งแล้ว เริ่มมองเห็นฝั่งแล้วเขาจะไม่ลอยไปตามกระแสคลื่นออกนอกฝั่งไกลห่างต่อไป เขาก็จะพยายามตะเกียกตะกายแหวกว่าย เข้าไปหาฝั่ง เมื่อใดตีนเขา จดลงไปในพื้นดิน ทั้งที่น้ำยังมีอยู่เต็มแต่ตีนถึงดินแล้วถึงที่ตื้นหน่อยจนตีนถึงดิน เมื่อนั้นท่านเปรียบ บุคคลนั้นได้สมาทานโสตปฏิยังคะธรรมศรัทธามั่นใจ ศีลควบคุมใจตนเองได้เป็นปกติ จาคะสามารถปลดปล่อยอารมณ์ ที่มันจะก่อให้เกิดโทษเกิดทุกข์ อย่างรุนแรงให้ตนเองต้องตกต่ำ ซ้ำร้ายลงไปอีก หลังจากนั้นก็มีปัญญา มองเห็นเหตุผลความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์อย่างหยาบลงไปสู่อย่างกลางไปหาอย่างละเอียด จนไม่เถียงกระแสอันนั้นไม่เถียงกระแสของธรรมชาติกฎธรรมชาติ ธรรมสี่ประการนี้ท่านเรียกว่าโสตปฏิยังคะองคุณแห่งผู้เข้าถึงกระแส แห่งอริยญาณธรรมกระแสแห่งความดับทุกข์กระแสแห่งพระนิพพานหรือเรียกว่าโสดาบัน